ตู้นี้ขึ้น ขยับไม่ได้ก็พอแล้วก็เอาสองตู้นี้ขึ้นไป
เอาบล็อกมันยังไม่แตกครับแก้วอะ อะไรเหรอในรังอ่ะได้ยัดกระดาษมันยังไม่แตกอ่ะแก้ว ตรงนี้มันจะเขย่าน้อยที่สุดแล้ว อยู่ในรังอยู่ในตู้
ไม่เป็นไรแตกก็ช่างมัน
ตู้ขึ้นมา มีอะไรไหมลูกกระต่ายสอดไส้มีอะไรไหม
มีอะไรอีกไหมมันก็มีแต่นั้นนะไอ้กล่องไมโครเวฟลูกดีๆยกที่สีฟ้าน่ะหนักไหม สีฟ้าน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ ที่ไมโครเวฟอ่ะลูกอันนั้นคืออะไร
เนี่ยมันจะหนักเลย
หนักไหมหนัก
รับเลยตู้นี้เบาๆเลย
เอาน้อยๆเอาน้อยๆ
เข้าด้านในเลย เอาผนังทิ้งไปเลย
ไอ้ตู้นี้มันแยกชิ้นได้ไหมเนี่ย
มันมีของอยู่ในนั้นพี่เด่งแต่นิดหน่อยไม่เป็นไรเนี่ยพวกนุช
ทีละชั้นเข้าตู้
อ๋อนุชมันมีของก็เลยล็อกกุญแจไว้เลย
รถเป็นดูไปอะไรชิ้นเล็กๆอ่ะที่อยู่ตรงนั้นมีอะไรมาใส่ได้หมดเลยน่ะ
มีดีไปดูที่ลูกอะไรที่มันเล็กๆอะไปดูหน่อย
อันนี้ถังขยงถัง